สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดี วัยรุ่นพระใหม่ทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ รุ่นแตกลายงานะฮะ นี่นะครับ เป็นรุ่นแตกลายงานะฮะ เป็นพุทธาภิเษกวัดระฆังนะครับ วันที่ 13 มิถุนายนปี 56 นะครับ ปี 56 นะพี่นะ นี่นะครับ ประกันแท้นะครับ รุ่นแตกลายงานะครับ นี่นะครับ รายการสวยๆนะฮะ เดี๋ยวพาดูคร่าวๆเดี๋ยวขอแคะดูก่อนนะครับ วันนี้เล็บผมสั้นนะ นี่ต้องใช้ตัวช่วยเสริม ปี 56 นะครับ นี่รายการสวยๆเลยนะ เป็นรุ่นแตกลายงานนะพี่นะ ราคาไม่แพงนะฮะ เก็บต้องได้นะครับ ราคาหลักร้อยนะสวยๆเลยนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะฮะ สวยนะครับ มีอยู่สององค์นะฮะ ดูนะครับ อยากจะเก็บกันบ้างไหมฮะ รายการนี้บอกเลยว่า สวยๆ ปิดด่วนเอาไป 200 พอ จัดไปครับ รายการนี้ บอกเลยว่าสวยจัดประหลัดบอกนะฮะ ไม่ต้องประหลัดแล้วอบตยังบอกเลยผู้ใหญ่บ้านก็ยังบอกนะฮะ รายการนี้มีอยู่2เหรียญนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ใครที่อยากจะเก็บนะครับ สวยๆนะครับ เป็นรุ่นแตกลายงานนะครับ ประกันแท้นะฮะ ประกันแท้ทุกรายการนะครับ ที่ออกจากมือผมนะฮะ จัดไปนะครับ ใครอยากจะเก็บทักผมมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยช่อง YouTube นะครับวัยรุ่นพระใหม่ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยว มีรายการไหนรายการสวยๆที่อยากจะแบ่งปันให้พี่น้องแบ่งไปบูชา เช่าไปไว้บูชานะครับ ท่านไหนอยากจะเช่ารายการไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากจะ ให้หารายการไหนมาดู ถ้ามีผมก็จะมาเปิดกล้องให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ ถ้าไม่มีก็จะพยายามหามาให้รับชมกันในแต่ละรายการนะฮะ วันนี้เป็นวันหยุดวันอะไรก็ไม่รู้นะฮะวันที่ 4 เดือน 5 นะครับ ปี 66 นะ มาเปิดกันด้วยวัน สมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกลายงาวันที่ 13 มิถุนายนปี 56 รายการสวยๆนะฮะ รายการสวยๆมี2เหรียญรุ่นแตกลายงาบอกเลยว่า อารมณ์เจาะสวยงามมากๆนะฮะโอ้โหรายการนี้แจ่ม แจ้งแจ่มแจ้งอารมณ์เจาะสำหรับวันนี้จบไปด้วยรุ่นแตกลายงาสวัสดีครับ สวัสดีนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ